เดินตามดวงตะวันไป ไหนจะตามไปให้ทัน ก้าวไปบนเส้นทางที่ฝัน แต่เหมือนว่ามัน
ปูอย่างเลย
จะยิ่งไกล มองตะวันลับขอบฟ้า มันหลับตาแล้วท้อใจ ยิ่งก้าวตามตะวันยิ่งไกล เสียงหัวใจ มันบอกให้ฉันเลิกตาม
เศร้าเมื่อยแหละหกเจ็ดเดือนเมื่อยมาตลอดครับมาบ้านเศร้าเมื่อย
ลองหันกลับไปมองเส้นทางที่มา เปิดหัวใจลองดูนั่นดาวเต็มฟ้า แค่กลับหลังแล้วเดินกลับคืนที่มา อย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวตะวันจะคืนกลับมาหาเอง ดวงที่มันลับลงตรงทะเลใต้ตามไม่ทันก็เพียง แค่ย้อนคืนไปสู่ทิศตะวันออก